หรือและเรามีหลักสูตรที่ว่าง่ายๆหายประหยัดปลอดภัยใช้เวลาสั้นไม่มีผลแทรกซ้อนทุกคนทำได้หมดเลย เราอยากพัฒนาชาติบ้านเมืองเราเนี่ยต้องพัฒนาคนให้เป็นหมออันนี้เราเป็นหมอแบบพื้นบ้าน นะหมอแบบองค์ความรู้ที่ง่ายๆนะฮะเนี่ยเราตอกเส้นลงมานะตอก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 ไล่ลงมานะฮะ ภูมิปัญญาเหล่านี้ง่ายมากนะครับแล้วเดี๋ยวดูเราจะมีเชิงลึกต่อไปเอาเปลี่ยนท่าเลยลูกเปลี่ยนท่านอนคว่ำ อันนี้เรามาดู นะเรามาดูภาพการตอกเส้นนะฮะตอกเส้นในแนวหลังคนเราเนี่ยมันจะมีหลังโก่งนะหลังโก่งแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะติดเป็นพังผืดพอถ้าเราติดเป็นพังผืดปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นรัดเส้นประสาทรัดเส้นเลือดเลือดลมมันจะไหลเวียนไม่สะดวกนะเราก็ตอกให้เขาผ่อนคลายนะแล้วก็ตอกสไลด์นิดๆหนึ่งนะถ้าตอกสไลด์นิดๆปุ๊บเนี่ยพังผืดที่เกาะมันจะหลุดออกมาแก้อาการนะฮะปวดหลังนะฮะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะหรือว่าอาจจะเป็นความดันโลหิตสูงหรือโรคไตนะโรคไตก็ใช้การตอกเส้นเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือตอกไล่ตามแนวกล้ามเนื้อต่างๆฮะมันจะผลักออกมานะตอกป๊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 อกผลักออกมาเรื่อยๆนะฮะ แทนการนวดผสมผสานกับการลงตัวเราไม่ต้องนวดแต่เราใช้การตอกเส้นแล้วเมื่อการนวดการตอกเส้นการจัดกระดูกด้วยและการใช้ผ้าขาวม้าบำบัดด้วยแล้วใช้พวกสมุนไพรบำบัดด้วยถือว่าง่ายมากเลย ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปท่าต่อไปลูกนะ ขาลงขาลูกนะฮะ
ลงขาเลยครับ
ครับขานะฮะ
ขานะครับอยู่ตำแหน่งขา
ตำแหน่งขา
เส้นกลางก่อนเลยครับ
ตรงนี้นะครับมาจะมีจุดนะฮะจุดที่ออกมาจากจุดปลาเหลียวนะฮะจุดปลาเหลียวก็คือว่า จากสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะตอกตรงนี้ฮะอันนี้ไล่ลงมาเดี๋ยวเรามาขึ้นตอกนี้ด้วยนะฮะ นี่เราตอกไล่ลงไปอันนี้ขาตึงนะคนที่มีอาการขาตึงๆน่องตึงๆเนี่ยต้องเหยียบเส้นด้วยจัดกระดูกด้วยแล้วก็ตอกเส้นด้วยพร้อมๆกันไปฮะมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยเรามาดูภาพนี้นะครับ เอาหนูดูนะโทษทีนะ ภาพนี้นะมาดูในการตอกเส้นน่องนะฮะตอกเส้นน่อง นะตอกไล่ลงไปฮะ บางคนเนี่ยจะแข็งมากๆเลยนะเลือดมันจะไม่เลือดมันไหลเวียนไม่ได้มันก็จะทำให้เกิดเป็นเส้นเลือดขอดหรือว่าข้อเข่าบวม หลังจากที่เราตอกเส้นแล้วเนี่ยมันก็หายปกติ นะฮะ อีกศาสตร์หนึ่งศาสตร์สุดท้ายนะครับตรงที่เราจะมาดูการตอกเส้น ท่านั่งลุกนะลุกนั่งเลยครับนะ ลุกนั่งเลย นั่งนี่เราจะตอกแนว
บิดตัวด้านซ้ายก่อน
บิดตัวด้านซ้ายเขาเรียกท่ากระแดะ <laughs> ท่านี้คือท่ามหัศจรรย์มากเลยนะฮะคนที่มีอาการปวดหลังเนี่ยเมื่อเราเอี้ยวตัวบิดตัวนะดูนะฮะดูภาพนะดูภาพนะ ดูภาพนี้ก่อนก็ได้นะภาพนี้นะเอี้ยวตัวเลยลูกเอี้ยวตัวนะอันนี้ภาพนี้ก่อนก็ได้นะ ดูนะฮะ ปกติเราเส้นเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอมันขี่นิดเดียวเนี่ยพอเราบิดตัวปุ๊บเนี่ยมันจะกลับเข้ามาเลยไหมจะบิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้เลยไหมมันบิดขึ้นมาพอบิดขึ้นมาเราต่อกลับ ต่อกลับต่อกลับต่อกลับปุ๊บมันก็จะหลุดเลยเส้นแนวหลุดหมดเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยเป็นศาสตร์ที่คนคิดไม่ถึงว่าอุ้ยอาการปวดหลังเนี่ยมันง่ายมากเลยเนี่ยอย่างนี้ไหมนะปกติเส้นมันจะขี่อย่างนี้ใช่ไหม ขี่อย่างนี้นิดเดียวเนี่ยพอเราบิดปุ๊บมันจะบิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเอี้ยวตัวปุ๊บเราตอกสไลด์กึ๊บลงมาฮะ อันนี้คนปวดหลังเนี่ยป๊อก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 ไม่กี่ทีอ่ะนะบางคนนะเป็นบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยประมาณ3 นาทีก็หายแล้วอาการปวดหลังนะเขาเรียกว่าท่าพิเศษที่เราได้วิจัยค้นฟ้าดูแล้วว่าอย่างเงี้ยมันปลอดภัยนะฮะเราตอกเส้นแล้วก็สอนให้แล้วครอบครัวก็ไปต่อกันเดี๋ยวนี้มีคุณหมอญาติโยมต่างๆเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็ไปตอกเส้นกันแล้วบอกหายมหัศจรรย์มากเลยหลวงพ่อเป็นไปได้ยังไงเขาบอกว่าเราก็หัวเราะขำว่าก็โยมต้องไปดูในอนาโตมีสลับข้างลูกสลับข้างบิดอีกตัวหนึ่ง บิดไปด้านข้างทางข้างหนึ่งฮะดูนะ
เราลืมที่คอก่อน
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไล่ขึ้นไปฮะ เรามาดูครับอันนี้เหมือนกันครับถ้าเส้นมันขี่อย่างนี้นะครับมันขี่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฮะ พอเราบิดปุ๊บก็จะซ้อนขึ้นมาสูงขึ้นมาแล้วก็ต่อกลับไปเหมือนกันนะตอกสไลด์ลงไปฮะ ป๊อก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 เลยไหมเนี่ยง่ายๆนะครับ อุปกรณ์เราก็มีอะไรเยอะนะเพียงแค่ ค้อนยางอันหนึ่งนะแล้วก็แท่งยางอันหนึ่งนะผ้าขาวม้าบำบัดนะฮะ อันนี้เราไล่ขึ้นไปนะฮะอันนี้คือศาสตร์การตอกเรื่องเอ็นที่บิดอยู่ในแนวหลังนะครับ อันนี้เรามาดูบ่าเลยครับเอาบ่านั่งตัวตรงครับบ่า
นั่งไปที่บ่าลุกนั่งตอกเส้นคอ
เส้นคอไมเกรนต่อตั้งแต่ไมเกรนเลยไมเกรนตอกตรงไหน กระดูกคอข้อที่1นะครับ C1 C1 นะครับตอกไล่ลงมานะอันนี้คือไมเกรน อันนี้ก็ถ้าเป็นไม่เยอะนะเราตอกต๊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 อกตัวนี้ก็หลุดแหละ นะฮะ แทงการจากกระดูกคอก็ได้นะแต่ต้องอาศัยความแม่นยำนิดหนึ่งนะ ต้องคอนี่คือฐานรองกะโหลกฐานรองกะโหลกนะครับอันนี้ฐานรองกะโหลกอันนี้นะอันนี้ดูนะอันนี้
ตั้งแต่ตีนผม
ครับ นี่คือไมเกรนแล้วตอกกันเองได้ครับไม่มีอันตรายอันนี้เราไม่ได้ใช้ไม้เราใช้แท่งยางมีความยืดหยุ่นนะมันจะสะเทือนลงมาครับ พอต่อตัวนี้ปุ๊บก็ไล่มาที่แนวบ่านะแนวบ่าเพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยจะผาสุกและอบอุ่นเมื่อเรามีกิจกรรมในครอบครัวเดียวกันนะคุณพ่อต่อให้คุณแม่นะลูกต่อให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็บำบัดรักษาในชุมชนเราก็สามารถรักษาด้วยกันเองได้เพราะฉะนั้นโครงการนี้คืออยากให้เป็นว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งหมอนะเป็นกันเองและรักษากันเองได้เราไม่ต้องไปหาเงินมาเพื่อที่จะไปให้คนอื่น เอาไปใช้ทุกวันนี้เราก็หาเงินมาเพื่อไปซื้อยาไปโรงพยาบาลแต่นี่เราเป็นหมอด้วยตัวเราเองนะเป็นหมอพื้นบ้านแบบศาสตร์ง่ายๆเอาตอกไปเลยลูกนะ นี่ดูนะฮะอันนี้ตอกง่ายๆนะครับนะเนี่ย พอตอกต๊อกต๊อกต๊อกเนี่ยมันจะคลายตัวนะฮะกล้ามเนื้อมันจะผ่อนคลาย อันนี้ก็ตอกผ่อนคลายนะตอกรักษาอีกแบบนึงนะฮะตอกรักษาได้จะได้เจอเวทีจริงตอนนี้ ญาติโยมมาในคอร์สของอาตมานั่นตอกจริงๆนะฮะอะไรที่เป็นอาการหนักๆนะเป็นตรงไหนแก้ตรงนั้นเป็นตรงไหนแก้ตรงนั้น อันนี้ก็ตอกบ่านะตอกบ่านะฮะตอกแนวบ่าอันนี้ก็ตอกแบบผ่อนคลายนะ ฮะ อันนี้สบายๆนะง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าคอร์สแล้วเนี่ยโอ้โหรับรองครับนะฮะ ใครเข้ามาแล้ว happy ทุกราย ครับเรามาดูท่าที่มหัศจรรย์เขาเรียกว่าท่านารีเปลือยนะครับแก้อาการ เส้นน่องตึงต้นขาตึงนั่งถ่ายส้วมนะนั่งยองๆไม่ได้นะครับอันนี้เราลำบากมากเราใช้ท่ายืดขามาด้านหน้าแล้วก็อันนี้ไขว้ขานิดนึงแล้วเราก็ตอกไล่ลงมาเราดูแนวการตอกนะฮะการตอกที่เส้นนี้มันจะตึงอันนี้มันจะดึงออกนะฮะพอตอกไล่มาปุ๊บเนี่ยมันจะคลาย กล้ามเนื้อมาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเราดูภาพง่ายๆนะครับอย่างเงี้ยดูนะดูเนี่ยเราตอกง่ายๆแล้วทุกคนสามารถทำได้ด้วย นะเราจะทำเป็นวิดีโอให้พร้อมนะคนมาเรียนรู้แล้วเอาไปตอกที่บ้านก็ได้นะเป็นท่าง่ายๆนะครับนะดูท่านี้อันนี้จะสมบูรณ์แล้วอันนี้จะสมบูรณ์ในท่า อันนะดูร่างกายเขาเนี่ยเขาจะได้สัดส่วนพอดีมั้ยเพราะฉะนั้นเส้นตรงไหนที่ตึงปุ๊บเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาให้เห็นเลย เห็นไหม พอมันดีดขึ้นมาเนี่ยมันก็บำบัดรักษาได้เลยอันนี้ยังมีอาการตึงในระบบของโครงสร้างร่างกายอยู่นะเมื่อเราตอกป๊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 อกคลายมาเนี่ยมันก็จะคลายเส้นมา เอาสลับข้างสลับข้างลูก เหยียดขาสุดนะครับขาหน้าตรงเลยฮะตรงแล้วมือจับปลายเท้าไว้นะ ให้ตรงปลายข้อปลายเท้า อันนี้จับไปที่ปลายเท้าลูกพร้อมนะ ดูท่า การตอกเส้นที่สมบูรณ์แบบนะครับอันนี้คือท่านี้นะครับมือเราจะอยู่ตรงระหว่างนี้นะครับแล้วก็เท้าเนี่ยมันจะไฟตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราตอกเส้นนี้ไล่ลงมาครับไล่ลงมาปื๊ดไปนะฮะ มันจะไปคลายได้หมดเลยอันนี้คือภูมิปัญญานะซึ่งไม่มีในประวัติศาสตร์นะฮะ ประวัติศาสตร์การตอกเส้นศาสตร์แบบนี้อาตมาได้ให้ลูกศิษย์เนี่ยช่วยกันคิดค้นและพัฒนาอย่างเป็นระบบขึ้นมาจนเป็นที่ยอมรับของคนหลายหมื่นหลายแสนคนนะใครอยากเรียนรู้ก็เชิญนะครับนะที่ศูนย์อนุรักษ์มรดกไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับเอามาดูภาพนี้จะสมบูรณ์ขึ้นนะอันนี้ก็สมบูรณ์นะ เห็นไหม อันนี้คือเราจับปลายเท้านะมันก็จะคลายนะต่อไปเนี่ยมันก็จะก้มได้พอดีเลยนะเนี่ยคือจับปลายเท้าอันนี้คือแสดงว่าช่วงหน้าขาเรานี้ยังตึงอยู่นะพอเราตอกตัวนี้มันจะยืดออกไปนะเส้นนี้มันก็จะยืดออกไป อันนั้นมันในครอบครัวเราก็สามารถทำกันเองได้นะดูนี่ฮะอันนี้คือเข่ายังไม่ตึงเข่ายังไม่ตึงนี่คือแดงในโครงสร้างร่างกายมีปัญหาอยู่อันนู้นจะสมบูรณ์แล้วอันนู้นสมบูรณ์แล้วนะอันนี้มันจะตึงพอดีเนี่ยคือการบำบัดนะฮะเพิ่งบอกว่าใครมาเรียนแล้วเนี่ยนะโอ้โหบอกว่าชีวิตนี่มันมีจุดเปลี่ยนเลยฮะเจริญพร
ด่วนค่ะรถด่วน <laughs> รถด่วน
รถด่วน
วันนี้ด่วนจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมาฝากแบบนี้แหละนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือภาพที่ผ่านไปนะคะ พระอาจารย์ก็จะมีการฝึกอบรมนะคะ เป็นคอร์สในการบำบัดฟื้นฟูสุขภาพ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สะดวกที่จะมาในวันพุธทุกวันพุธที่รายการคลินิกชีวรักษ์นี่นะคะ พระอาจารย์บอกว่าจะรับบำบัดฟื้นฟูสุขภาพให้กับคุณผู้ชมฟรี 50 ท่านนะคะ ที่รายการคลินิกชีวรักษ์นะคะ ก็คุณผู้ชมโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ฟรีค่ะ รับ 50 ท่านเท่านั้นนะคะ พระอาจารย์พระมหาศรีภัยจะตอกเส้นจัดกระดูกให้กับคุณผู้ชมนี่แหละ ใครอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ โทรเข้าไปได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ขึ้นอยู่ที่หน้าจออ๋อนี่เลขบัญชีเหรอ หรืออะไรเอ่ย อ๋อเลขโทรศัพท์นะคะ
เลขเบอร์โทรศัพท์
0824406622 นะคะ และ 0824406644 นะคะ ใครอยากจะบำบัดฟื้นฟูสุขภาพฟรีค่ะ ทุกวันพุธเลยนะคะ กับพระมหาศรีภัยนะคะ โทรเข้าไปได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ใครคุณผู้หญิงท่านไหน มีปัญหาในเรื่องสีผิวไม่สม่ำเสมอ ใบหน้าไปทำเลเซอร์มานะคะ มีจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ ใบหน้าไม่สดใสวันนี้พี่ป๊อปไฮโซค่ะต้องบอกเลยว่าคุณผู้หญิงท่าน
เฟซอะ เยอะ
นิสัยไม่ดี <laughs> พี่บาม
ผิวพี่เฟซเยอะมากครับคุณผู้ชม
ผิวปัญหาผิวใช่ไหมคะ
ต้องถามพี่ป๊อปเลยครับ
ค่ะถามพี่ป๊อปไฮโซเลยค่ะ
พบกับพี่ป๊อปเลยครับสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีค่ะ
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 นี่เธอรู้ไหมเฟซ
อะไรล่ะ
พี่เจอพี่ป๊อปมาตั้งนานแล้วอะ
อุ้ยตายแล้วพูดเหมือนพี่จะ60
คือ ไม่ใช่คือเจอตั้งแต่เริ่มเข้าวงการนอนๆแล้วพอเจอพี่ป๊อปนะ
เข้าวงการใช่
หน้าพี่ป๊อปยังไงอย่างนั้นผิวพี่
เหมือนเดิม
อืม
ป๊อปยังไงอย่างนั้น
อืม
เคยเอากระจกส่องหน้าตัวเองป่ะ
ทำไมฮะ
ที่บ้านมีกระจกป่ะ
ทำไมฮะ
หรือว่าทุบมันแตกหมดแล้ว
ทำไม
เคยดูแลตัวเองบ้างไหมพี่ป๊อปเขาดูแลตัวเองตลอด
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพี่เจอน้องวามเนี่ยที่บางทีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ย
เออ ครับ
พี่วามไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งตัวอะไร
ใช่
ก็ผิวก็สดๆ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถือเป็นวันแรกที่พี่ป๊อประบุเลยว่าต้องเป็น
พี่ป๊อป ครับ
จ้ะ
รายการคลินิกชีวรักษ์
โอ
ครับ
แล้วก็ระบุเป็นน้องเฟสแล้วก็น้อง
้
อืม
วามส่วนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คือน้องเฟสมีบุญคุณกับพี่ตั้งแต่ 5
เฮ้ย
อ่าฮะ
ปีที่แล้ว
ฮะ
อะไรพี่
5 ปีที่แล้ว
คุณอะไร
ทำไมฮะ
ตอนนั้นแบรนด์เก่าของพี่ไฮโซคอสเมติกนั้นเนี่ยออกวางขายออกวางตลาดแล้วก็ยังไม่มีใครรู้จักน้องเฟสกับคุณสุชาตินะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นคนนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัว
อ๋
อ๋อเห
นี้
อ
รอคะเหรอ
แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่
จำไม่ได้เนี่ย
เป็นแบรนด์ป๊อปไฮโซ
ครับ
วามอยากจะรู้ไหมว่า
ชัดเจนเลยอยากรู้เลยครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้สุชาติมาเลยค่ะมาทวงบุญคุณค่ะพี่
มาทวงบุญ
โอ้
ต้องบอก
มาโผล่ โผล่
ว่าการที่เราจะขออนุญาตจะเห็นว่าการใช้ชื่อของตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย
อ่า ครับ ใช่
อย.หรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะวางหลักการเอาไว้นั่นก็คือว่าสินค้านั้นจะต้องเจ้าของสินค้าต้องมีประสบการณ์
อืม ครับ
ค่ะ
เจ้าของสินค้าต้องมีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลตอบรับจากระยะเวลาในการทำธุรกิจเนี่ย
อืม
ต้องประสบความสำเร็จ
อ
อืม
วันนี้เลยใช้ชื่อแบรนด์เป็นป๊อปไฮ
ืม
ไฮโซ
โซ
คอสเมติก
คอสเมติก
ก็จะเหมือนกับแบรนด์อินเตอร์ที่มีโกโก้ชาแนลมี
โอ้โห
ค่ะ
ฮะ
คริสเตียนดิออร์
ครับ
เราจะเห็นว่าเราทำรายการ Variety Talk Show มาเนี่ยน้อยรายที่สินค้าจะเป็นชื่อของเจ้าของสินค้า
อ่าฮะ ใช่
ค่ะ
ไม่เคยเจอฮะไม่เคยเจอครับไม่ใช่ไม่เคยเจอ
ใช่ แล้วพี่ก็เชื่อว่าเปิดฤกษ์เอาชัย
อ่า
อืม
น้องเฟสเป็นคนที่ทำให้พี่มีวันนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็พี่เชื่อว่า
พี่ไปไกลแล้วหนูยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
วามก็จะมีส่วนที่ทำให้ธุรกิจพี่ไปไกล
โอ้ ครับ
ปัญหาที่วันนี้เราคุยกันประเด็นแรกเลยก็คือ
จ้ะ
อ่า
ว่า5 ปีเต็มที่พี่ตัดสินใจทำธุรกิจเครื่องสำอางจนปัจจุบันมีสถาบัน
ครับ
The Luxury Skin Solution เป็นของตนเอง
ครับ
โอ
ครับ
มีหน้าที่อย่างเดียวคือรักษาแก้ไข
้
อืม
ฟื้นฟูซ่อมแซมไม่มีทำให้คนสวยเลยเห็นไหม
อ่าฮะ
เห็นไหม
เออ คือทำไมเป็นอย่างนั้นอะครับ
เพราะว่าคนที่มาหาพี่ป๊อปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน้าพังจากยาหมอ
อ๋
อ่า
คนที่มาหาพี่ป๊อปส่วน
อ
เลเซอร์
ใหญ่แล้วเนี่ยวิกฤตจากเลเซอร์ถ้าเห็น
นี่ไง
ครับ
เล็บจำได้ว่าเป็นพี่ป๊อปแน่
พี่ป๊อปชัวร์เลย
ครับ
นะคะแล้วก็เจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหน้าเนี่ยพอหยุดหาหมอแล้วมีปฏิกิริยา
มือสวยๆสวยๆอืมอ
ครับ
แล้วผู้ชายบางคนก็เจอปัญหาหน้ากร้าน
ืม
แล้วก็เคยไปทำเลเซอร์ประเภทจี้กระ
ครับ
จี้ฝ้า
อืมอืม
ครับ
แล้วก็เจอปัญหาว่าหน้าไม่แข็งแรงเหมือนในสมัยก่อน
อะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำให้กับเขาเนี่ยก็คือเราใช้ประสบการณ์ทั้งหมด
ครับ
อืม
ใส่เข้าไปและทำให้เขามีกำลังใจ ฉะนั้นคนที่จะรักษาใบหน้าต้องมีกำลังใจ
อืม ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเลือกสินค้า 3 ตัวมาออกอากาศเปิดเลิกวัน
อืม
ค่ะ
นี้นะคะน้องเฟซกับน้องวามก็คือว่าเป็นสินค้าที่ถูกใช้ในสถาบัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วไม่จำเป็นต้องมาทำทรีทเมนต์
ครับ
ก็สามารถจะรักษาได้
อ๋อ ดูแลตัวเองได้ดูแลตัวเองที่
อ๋
ใช่
บ้านได้เลยนะ
อ
เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราทำเครื่องสำอางมาเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะเน้นขาว
คะ
ใช่
ค่ะ
เน้นริ้วรอย เน้น
ค่ะ
อา
ความเหี่ยวย่น แต่ยังไม่มีใครเน้นการฟื้นฟูประเภทที่ว่า
ทำให้ผิวแข็งแรงอะไรเงี้ยอ๋อ
ผิวแข็งแรงตัวแรกเลยนะคะก็คือตัว
ครับ ครับ
B3
ครับ
พูดถึงวิตามินซีรู้จัก
คืออะไรคะ BC
รู้จักครับ
วิตามินซีรู้จัก
รู้จักค่ะพี่
รู้จักครับ
ถ้าพูดถึงหน้าขาวทุกคนจะรู้จักคำว่าวิตามินซี
วิตามินซี
อะฮะ
วิตามินซีคือมีส่วนทำให้ผิวเกิดการผลัดเซลล์ซ่อมแซมส่วน
ครับ
ค่ะ
ที่สึกหรอ
ค่ะพี่
อืม
แต่ในวงการแพทย์ปัจจุบันเขาใช้วิตามิน
ครับ
B3
อืม
วิตามิน B3 ในอาหารถ้าเรียนสุขศึกษาก็คือเป็น
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
อะฮะ
นมนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเภทไข่แดง
ครับ
อืมโปรตีน
เนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสีชมพู
ค่ะ
อือฮึ
แต่วิตามิน B3 ในวงการแพทย์หรือการช่วยในการรักษาคือเข้าไปทำให้ผิวมีภูมิต้านทานแข็งแรง
อ๋อ
และช่วยทำให้ผิวนั้นขาวขึ้น
อืม
แต่ไม่ใช่เกิดจากการผลัดเซลล์นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าผลัดเซลล์ face มันก็จะทำให้หน้าบาง
ค่ะ
อืม
รุ่นพวกเราเนี่ยจะรู้จักคำว่า baby face หน้าจะ
ก็ยิ่งแพ้ง่ายเข้าไปอีก โอ
ครับ
้
บางลง พอโดนแดดหน้าก็เกรียม
อะฮะ ใช่
ค่ะ
แต่ตัว B3 เนี่ยเราจะใช้เพื่อทำให้หน้าแข็งแรง
ค่ะ
ครับ
เมื่อหน้าแข็งแรงแล้วสิ่งที่หน้าเราถูกผลัดเซลล์หรือถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเม็ดสีผิวจะถูกสร้างตามธรรมชาติ
ครับ
อ
อ๋อ
อันนี้คือ B3
ืม
คืออันนี้ก็จะเข้มแข็งแล้วเหมือนคนที่เติบโตขึ้นมาโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการ
เข้มแข็งละ ใช่ไม่มีการผลัดออก
ครับ
แต่
อา
แข็งแรง
มันทำให้ผิวข้างหลังข้างในผิวนะแข็งแรง
แข็งแรงเผชิญ
อะฮะ
เราจะลองทดสอบผิวนะคะนี่
กับมลภาวะที่มันเปลี่ยนไปตลอดทุกวันไงพี่ว่ามันมลภาวะเดี๋ยวนี้มันแย่นะ
ครับ เนี่ยนะครับ
นะคะนี่คือ B3
นี่
ใช้อย่างเงี้ยนะครับ
เฮ้ยเข้มข้นนะ
นะคะนี่มือแล้วลักษณะแค่นี้ปุ๊บน้องเพชรแตะเองและป้ายเอง
อะฮะ
โอ
คุณมามก็ด้ว้ยเช่นเดียวกัน
ย
ครับ
นี่เป็นสินค้าตัวที่ปัจจุบันขายดีที่สุดในเกาหลีในวงการแพทย์ศัลยกรรม
อืม เหรอคะ
อะฮะ
ที่เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะคะหลายๆคนที่เคยทำ
อ๋อ โอ้โฮพี่ป๊อปทำทีหนึ่งต้องไม่ธรรมดา
เลเซอร์เราต้องทำให้มันแตกต่างกับ
ต้องไม่ธรรมดา
เออ
ชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านทำวิตามินซีวิตามินซีทำให้หน้าบางใส่เปอร์เซ็นต์มากหน้าก็ระคายเคืองเนี่ยค่ะ
แสบด้วยนะถ้าวิตามิน
ครับ
บางคนผิวทำเลเซอร์มาแล้วมาให้เรารักษาเนี่ยเคยสวยตอนทำเลเซอร์แต่
ซีอ่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ
ครับ
ปัจจุบันแย่แล้วนะคะ
อ
อืม
ตอืนนี้หมายเลขโทรศัพท์ที่โชว์เนี่ยก็อยากให้คุณจดไว้ก่อน
ม จดก่อนอืม
อันนี้คือกรณีที่เรียกหลุมสิว
ค่ะ
อะฮะ
คนบางคนเป็นหลุมสิวต้องใช้เลเซอร์ในการที่จะขุดเลาะแล้วก็เอาเซลล์ใหม่เกิดขึ้น
อ
อื
ก่อนจะเห็นอย่างนี้จะมีเลือดซิบๆนะคะ
ม ฮะ
ฉะนั้นแล้วพอเราทำเลเซอร์เสร็จก็ต้องใช้แผ่นเพื่อการติดเชื้อ
ปัญหา อ๋อ
ครับ
มาแปะ
เหรอคะอืม
แต่ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีเนี่ยพอมาเจอพี่ป๊อปเนี่ยทุกคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาดำไปละ
อืม
อ่าฮะ
ความสังเกตไหมว่าถ้าผิวเราตกสะเก็ด
อืม มัน
ครับ
เราจะคัน
จะเป็นดำๆ
ครับ
แต่ถ้าเราให้สะเก็ดเราลอกเอง
อุ้ย อุ้ย
อ่า
เราจะไม่เป็น
พี่ป๊อปตรงนี้เป็นเยอะ
ฮะ
อันนี้คือสเตียรอยด์
มากเลย
โอ้
อ๋อมันกดไว้อะพี่
บางทีไปหาคุณหมอบางท่าน
มันเหมือนแผลเป็นคีรอยด์อะไรเงี้ย
ให้ทาสเตียรอยด์พอหยุดทาสเตียรอยด์แล้วมัน
อ่าฮะ
เด้ง
จะเป็นผื่นทราบไหมว่ายารักษาสิวบางตัวที่ว่ารักษาแล้วลูกค้ามาให้ดูเนี่ย
โอ้ อืม
มันมีส่วนทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่มีลูกนะคะเพราะมันเข้าไปปรับฮอร์โมนทาที่หน้าแต่มันไม่มีลูกอ่ะ
ใช่
โอ้มันสะท้อนไปตรงนั้นเหรอ
จริงจริง
ซึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเราจะมาพูดถึงประเด็นแบบนี้
โอ้
อันนี้เรื่อง
เออ
ฉะนั้น
จริงเลยหนูก็ได้ยิน
เออเออ
หลายๆคนมักขายสินค้าเน้นสวยเน้นเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราเน้นรักษา
ครับ
อืม
แก้ไข
ฟื้นฟ
ฟื้นฟู
ู
ครับ
เพราะทำให้หน้าเราแข็งแรงปุ๊บทีนี้เราจะทำอะไรเราจะโดนแดดเราจะทำอะไร
ใช่ อะไรก็ได้
ครับ
เราก็อยู่ได้
อย่าไปทำลายหน้าอีกเลย
พี่ป๊อปคือมันมีประเด็นหนึ่งที่วันนี้เนี่ยแพทย์เสริมสวยแพทย์คลินิกเสริมความงามเนี่ยอ
ค่ะ
ค่ะ
ย่างหนึ่งที่เขาไม่ทำกันก็คือมาแก้ไขเนี่ยนะ
เขาไม่รับแก้ไข
ไป ทำอะไรมาจากไหนก็แล้วแต่บอกว่าช่วยแก้ฉันหน่อยได้ไหมฉันไม่ทำไม่มีใครกล้า
อืม ไม่ไหวใช่ไหม
แต่
นะแต่พี่ป๊อปกล้านะ
บางท่านแพทย์ที่มีจรรยาบรรณบางท่านจะยังคงรักษา
ครับ
อืม
ส่วนในบางที่ที่ไม่รับผิดชอบก็จะบอกว่าจ่ายยาเพิ่ม
อืม
ซื้อยาแพงขึ้นซื้อ
อืมเปลี่ยน
เออ
ครีมที่แพงขึ้น
ยาที่มันแบบแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ป๊อปไฮโซไม่ใช่หมอ
อ่า
พี่ไม่สามารถจะผลิตได้
อืม
ครับ
แต่พี่สามารถที่จะวิ่งตรงไปหาผู้ผลิตที่ทำสินค้าดีๆ
อื
แล้วขออนุญาตใช้
อืม
ม
ชื่อตัวเองในการขออย.แล้วขออนุญาตที่จะใช้กับคนเป็นแมสได้
อ๋อ
อืม
ตัวนี้คือตัว B3 Expert
ครับ
นะคะตัวที่ 2เป็นกระปุกสี่เหลี่ยมแล้ว
อืม
อืม
ถามว่ากระปุกสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่เรียกว่าใช้กลางวันแล้วก็กลางคืน
เนี่ยเหรอคะ
ครับ
อุ้ย
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบเราใช้ชื่อว่ายังรีโคเวอรี่ย้อนกลับ
จริงเหรอเลือดอ่ะ
โอ้
มาเป็นผิวสวยเก่า
ว้า ว
ไม่มีสินค้าตัวไหนที่ป๊อปไฮโซใช้คำว่า whitening
อ่าฮะ
ว่าไม่มีไม่มี
whitening เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะขาวขึ้นรวดเร็ว
ว้า
อ่าฮะ
แต่ขอให้กลับไปอยู่แบบเก่า
ว
ครับ
สโลแกนเก๋ไหมเพื่อผิวดีกว่าที่เคย
โอ
เออ
คือเพชรเชื่อไหมว่าลูกค้าหลายๆคนแม้แต่ตัวพวกเรา
้
ครับ
ถ้าเราผิวดีอยู่แล้วแล้วเราเจอปัญหาเป็นสิวหนึ่งเม็ดเราไปหา
ค่ะ
อ่าฮะ
อืมเนี่ย
หมอ
ครับ
สิวเม็ดนั้นไม่หายแต่สิวเม็ดที่สองอยากเกิดเราพอใจนะ เนอะไหมคะไม่เลวร้ายกว่าเดิม
ไม่เออไม่เป็นอ่าฮะ
อ่า
เขาถึงบอกว่าคนเป็นสิวไม่ใช่คนสกปรกนะคะ
ครับ
อืม
คนสกปรกมักไม่เป็นสิวคนเป็นสิวมักเป็นคนที่สะอาดที่สุดเพราะ
อืม
จะยุ่งอยู่กับมันวิตกจริตอยู่กับมันรักษาอยู่กับมันแคะแกะเช็ดทำความสะอาดไปปรึกษาหมอทุกวิถี
เออเออ เออ ชีวิต
ทำทุก
ทาง
บางทีไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วจะ
อย่าง
คุณดูอาชีพบางอาชีพที่
จัดการมันอะอะไรเงี้ย
นี่แหละดารานักแสดง
เขาเป็นกรรมกร
ครับ
แล้วนะ
เขาเป็นคนที่แบกหาม
อ๋ออันนั้นไม่แทบจะ
อ่า
ทำไมผิวเขาเนียนเนียน
ไม่เป็น โอ้จริงพี่ป๊อป
ถูกไหม
หนูเนี่ยโอ้โหหนูกับนุ่นนี่คุยกันเลยนะมีสิวกันทุกวัน
โอ้
สภาพแวดล้อมและพฤติกรรม
ถ่ายละครอ่ะ
ครับ
คนยิ่งวิตกจริตยิ่งมีความ
อืม
อืม
กังวลใจมันก็ยิ่งทำให้จิตเราเนี่ย
อืม
ครับ
กังวลกับบางเรื่องแล้วมันจึงทำให้เราเป็นสิวได้
ครับ อะฮะ
ฉะนั้นตัวที่ 2ที่อยู่ในเซตนี้นะคะ
เฮ้ย
ครับ
ชื่อว่า Young Recovery Concentrate Cream ใช้เช้าเย็นครีมตัวนี้มี
ครับ
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
Tranexamic Acid
อืม
คืออะไรพี่
Tranexamic Acid ในวงการแพทย์ถ้าวันนี้น้องไปซื้อเครื่องสำอาง
ครับ
ค่ะ
พี่เคยคิดว่าทำไมเครื่องสำอางบางยี่ห้อหมื่นกว่าบาทปัจจุบันเครื่องสำอางบางยี่ห้อกระปุกละ
อะฮะ
30,000 กว่าบาท
มีด้วยนะ
ลูกค้ารอคิวซื้อนะคะ
ใช่ อะฮะ
เราจึงอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงขายได้
อะไร
อะฮะ
อืม
พอเราไปดูส่วนประกอบทุกตัวล้วนแล้วแต่มี Tranexamic Acid
โอ้
Tranexamic Acid ในกระแสปัจจุบันรักษารอยต่างๆที่บอบช้ำจากเลเซอร์
อืม โอ
อ๋อ
ฉะนั้น
้
คนทำเลเซอร์มาหน้าบาง
ค่ะ
ครับ
คนทำเลเซอร์มาแล้วไม่หาย
อะฮะ
เงินหมดหยุดใช้ยาหมอก็
กลับมาอีกอืมหมดเลย
ไม่มีเงินใช้ต่อคล้ายๆกับเราเท่าสถาบันลดน้ำหนักอะ
อืม ครับ
อืมอืม
พอเงินหมดก็อ้วนตอนนี้เป็นยังไงซึมไหม
เฮ้ย ซึมแล้วตอนแรก
ซึมไหม
ซึมครับ
ไม่แล้วมันทำไมมันเหมือนมีมุมมุมมุม
มัน
เมื่อใช้แล้วมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยมีน้ำมีนวล
ลื่นๆเออเออเออพี่นุ่มอ่ะ เฮ้ยนุ่มอ่ะ
อืม
คนสุขภาพผิวหน้าดีไม่ใช่คนหน้าแห้งนะคะ
พี่
ครับ
ค่ะ
คนสุขภาพดีจะต้องเป็นคนที่หน้ามีความวาว
หน้านุ่มมากอ่ะ
อะฮะ
สองเบอร์นี้เป็นสองเบอร์สำคัญที่คุณต้องจดไว้ก่อนตัวสุดท้าย
ครับ
หลายคนบอกว่ากันแดดใช้แล้วสำคัญ
อืม ครับ
เพราะกันแดดจะต้องเป็นตัวที่ปกป้องและทำให้เราไม่เป็นฝ้ากระคน
นุ่มอ่ะ
ใช่
เป็นสิวจุดด่างดำจะไม่เข้มขึ้นแต่วัน
ครับ
อืม
นี้หลายคนเคยใช้กันแดดประเภทนี้ กันแดดประเภทนี้
เนี่ยแหละครับ
แล้วทุกคนจะขยาดกับมันกับกันแดดที่เป็นสีขาวแล้วก็
โอ้โฮ เป็น
หน้าเราจะออร่าขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับเลือดเป็นคราบเลยครับ
ทุกคนก็แบบ ก็เอือมระอากับการใช้กันแดดเพราะว่าพอทากันแดดแล้วเนี่ยหน้ามันลอย
อะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะกลัวหน้าดำ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้นะคะกันแดดที่เราออกมานั้นเนี่ยเป็นสูตรที่ปัจจุบันเนี่ยวงการแพทย์ในญี่ปุ่นยอมรับนั่นก็คือกันแดดที่มีตัว
พี่
transparent เปรียบเทียบกันนะ
อ๋อเป็นเหมือนฟิล์มนะครับ
ดูเหมือนมันจะเป็นสีมาดูที่วิวน้องเฟสนะ
ครับ
แล้วเฟสเกลี่ยเองน้องวามเกลี่ยเอง
ครับนี่ ทับไปเลยเหรอครับอ๋อนี่คนละมือกันนะครับ
ครับไปเลยคนละมือกันนะ น้องวามเกลี่ยดูเหมือนมันจะดูหนาแต่เดี๋ยวมันจะเป็นสีเดียวกันกับผิวเรา
อ๋อ
ใครบอกกันแดดต้องขาวขึ้นไม่ใช่
ครับ
กันแดดที่ดีต้องสีเดียวกันกับผิว
อือฮึ
ใช
และปก่ป้องได้จริงแป้งต่างหากที่ทำให้สีผิวเปลี่ยน
อะฮะ
จริง
ต่างกันไหม
อาถูกครับมันต้องเป็นอย่างงั้น
จริง
เมื่อกี้ดูเหมือนขาวแต่มันเป็น
ครับ
นี่ไงดูดิ
สีเดียวกันกับผิวแล้วค่ะ
เอ้ยสีเดียวกับผิวเลยอ่ะ
ถ้าให้เราเลือกกันแดดเราจะเลือกกันแดดที่มันไม่ลอยอ่ะ
นี่อ่ะจริงๆด้วยพี่ป๊อป
อืม
ใช่
อืมกลืนกับผิวเรา
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกน้องเฟสทำไม
ครับ
เอาเว้ย
พี่เชื่อในการศรัทธาของความมีคุณธรรมของพิธีกรอย่างคุณวาม
อะฮะ
เพราะน้องเฟสเนี่ยเห็นพี่ป๊อปตั้งแต่5ปีที่แล้ว
เฮ้ย
วันนี้น้องเฟสมาเจอพี่ป๊อปเนี่ยการเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอางคือต้องจับต้องได้
ครับ ครับ
เชื่อถือได้แล้วก็ยังคงต้อง
ครับ
อืม
รับผิดชอบลูกค้าต่อเนื่อง
ค่ะ
อะฮะ
ส่วนทำไมต้องเลือกน้องวามน้องวามเป็นกูรูของผู้ดำเนินรายการหลายที่
ครับ
ค่ะใช
ครับ
่
น้องวามจะมี sense อย่างหนึ่งว่าคนที่กำลังนั่งพูดอยู่ตรงเนี้ยเขาพูดจาก
ครับ
inner ภายในหรือเขาพูดอยากจะขายของ
ถูก ถูกครับพี่
หนูก็เป็นอย่างพี่วามนะคะพี่ป๊อป
จริงๆ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จริงๆครับ
อ่ะเราฟังวัน
มา
นี่
นี้แล้วรู้สึกยังไง
ไม่
ตั้ง
คือผมกำลังเปรียบเทียบกันอยู่ผมก็ใช้กันแดดมาหลายยี่ห้อนะฮะน้องเฟซนะฮะ
ตัวนี้ไม่มีให้นะ ไม่น่า
เป็นกลิ่นใช่
ฮะเออจ้ะ
ซ้ายมือขวามืออันนี้ยังไม่ละลายเลยนะฮะ
ทุกคนจะนิยมขาวแต่พี่ป๊อปนิยมสีเดียวกันกับ
ยังไม่เกลี่ยเลย อันนี้ใสเลยอ่ะ
ดี
ผิวเพราะคนที่ทำเลเซอร์คนที่เป็นสิวหรือคนที่มีปัญหาร่องริ้วรอยต่างๆยิ่งทาขาวมากยิ่งเห็นตัว
โอ้ ครับ ครับ
เห็น
แป้งนั้นเยอะมากเลย
จริงค่ะพี่
อ่าฮะ
อันนี้ให้น้องเฟซเปิดนะคะลักษณะของครีมตัวนี้เป็นแบบนี้
หนูอยากดูหนูอยากดู หนูอยากดู อุ้ยหอม เอ้ยไม่หอม
ครีมที่ดีเนี่ยเนื้อครีมต้องละเอียด
อุ้ย ไม่มีกลิ่น
ครับ
แล้วก็ต้องไม่มีกลิ่นฉุน
ใช่
เอาละค่ะคุณผู้ชมขาโปรโมชั่นในวันนี้ทีมงานบอกต้องบอกโปร2เบอร์
โอ้
ติดจมูก
นะคะเป็น2เบอร์ของ call center ส่วนเบอร์หลัง 0814851455 เป็นเบอร์ของป๊อปไฮโซเองนะคะและโปรโมชั่นวันนี้น่าสนใจมากๆเพราะคุณจะไม่ต้องจ่ายเงินสำหรับ
อู้เนื้อดีมาก
day cream หลอดใหญ่เลย
ค่ะ
ครับ
โอ
แต่คุณจะได้ไปฟ้รีๆแต่สงวนสิทธิ์อยู่แค่20ชุดวันนี้เป็นวันเปิดตัวของป๊อปไฮโซคอสเมติกนะคะ
20 ชุด โอ้โห สุดยอดยินดีด้วยฮะ
เป็นวันเปิดตัววันแรกของ
นี่
ป๊อป ไฮโซ คอสเมติก ทวนกันง่ายๆ น้องวาม
ครับ
การซื้อ Young Recovery Day and Night Concentrate Cream 40 กรัมนะคะ
40 มิลลิลิตรนะฮะ
3อันนะ 40 กรัม
โอ้เยอะนะเนี่ย
40 กรัม
และใส่เต็มกระปุกนะคะ
ครับ
ร่วมกับ B3 Expert Serum 15 กรัม
โอ้โหพี่ป๊อปเลิศ
2,350 สองอย่างนี้รวมกันแล้วเป็นมูลค่า 5,850 บาท
ครับ
คุณซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 4,500 นี่คือ
โอ้อ่าฮะ
2 ตัว ก็ลดราคาลงมาแล้วแต่
ครับ
20 สายเพียงคุณโทรบอกว่าคุณอยากได้คุณเป็นลูกค้าเก่าของป๊อปไฮโซ
ครับ อ่าฮะ
คุณจะได้กันแดดไป 1 หลอดหลอดขาย แล้วไม่เคยเอาหลอดแถมมาขาย
อ๋อก็คือ
หลอดขาย
ใส่ขายเลยนะฮะ
นี่เลยค่ะจะเป็นชุดนี้คู่กับชุดนี้แล้วก็ได้ตัวนี้
ใหญ่เลยนะครับ
โหใหญ่มากอ่ะพี่กระปุกเนื้อ
โอ้โห
นะคะ
ครีมแน่นๆเลยอ่ะ
นะคะ
อ่า
เนี่ย
แล้วทีนี้ที่สำคัญที่สุด
ครับ
สัปดาห์หน้าเรายังคงเจอกัน
อ้า
การทำธุรกิจเครื่องสำอางต้องพิสูจน์ว่า 5วัน 7 วันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ว เนี่ยแน่นๆเลยเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าน้องชายและน้องสาวของดิฉันจะเป็น
ครับอ่ะ เอาละฮะเอาละฮะ ครับ
R&D กับการ
อืม
research ได้ดีที่สุด
ครับ
พี่ป๊อปมี B3 Expert ตัวที่แพงที่สุด
ครับ
ให้น้องวาม 1 ขวด
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหเอาละ
แล้วก็มี B3 Expert ให้กับน้องเฟสอีก 1 ขวด
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คือถามว่าแล้วสัปดาห์หน้าถ้าไม่ดีสองคนนี้จะเกรงใจ
กลับมา
แต่ถ้าสัปดาห์หน้าเฮ้ยพี่ป๊อปมันโอเค
เออ
ไม่ต้องมาถามความรู้สึกพี่ตอบคนดูหน่อย
ครับ
ไอ้ยะ
เอาได้เลย
ไอ้ยะ
ต้องลองต้องลองนะฮะเนี่ย
และก็ที่เดียวเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหลายๆคนที่อยากจะทำทริปเมนต์โดยส่วนตัวกับป๊อปไฮโซ
อืม
สัปดาห์หน้าเราจะเป็นประเด็นไปเยี่ยมสถานที่ The Luxury Skin Solution ของป๊อปไฮโซ
อืม
ครับ
กันว่าเขาทำทริปเมนต์เพื่อรักษาให้คนที่วิกฤตกับใบหน้าอย่างไร แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้กับ 1 ตัวสมนาคุณ คุณโทรได้กับหมายเลขดังกล่าว 20 ชุด คุณรู้หลักการของป๊อปแล้วนะคะชัดเจน
ครับ
แจกเป็นแจก งดแจกเป็นงดแจก เพราะกติกาคนอยู่ใน
อืม
20 คนคือคนที่ต้องการความยุติธรรมที่สุดค่ะ
ถูกต้องโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ
ไม่มีการเลย 21 ไม่ได้
ไม่มีแน่นอนนะฮะไม่มีแน่นอน
แค่ไหนแค่นั้น แค่ไหนแค่นั้นโทรไปแล้วกันนะคะ
นะ
สองหมายเลขนะครับ
2 หมายเลข 0814858658 นะคะและ 0814851456 1455 บอก
145เป็นเบอร์ของพี่
ของพี่ป๊อปนะคะ
นะครับ
นะคะ ก็ใครบอบช้ำจากการทำเลเซอร์อย่างที่พี่ป๊อปบอกนะ ก็โทรไปเลยค่ะปรึกษาได้หรือว่าจะไปที่ของที่สถาบันของพี่อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนพี่ป๊อป
สถาบันของพี่ป๊อปก็ได้อยู่ตรงพระราม 9
โอ้
เดี๋ยวสัปดาห์
แล้ว
ไม่ไกลไม่ไกล
หน้าเรามาได้มาไปเยี่ยมชมกันด้วยนะมีภาพ
ไปเยี่ยมชมกันด้วย
มีภาพมาฝากด้วยใช่ไหมคะ
บรรยากาศมาฝากด้วยนะครับ
นะคะแล้วก็3ตัวนี้ใช้อย่างไรเราโทรถามกันเราโทรคุยกันนะคะแล้วก็ทั้ง3ตัวเป็นตัวเปิดใจที่คุ้มทีเดียวอย่ารอว่าจะมีอีกเมื่อไหร่ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นคำว่าโปรโมชั่นความหมายก็คือจัด
ครับ
จัดแล้วจัด
เฉพาะกิจกับช่วงเวลาหนึ่ง
ใช่ โปร
จบ
ผมเชื่อเธอ
โมชั่นมีแค่นี้
แล้วจบเลย
ผมเชื่อเธอนะฮะผมเชื่อเธอเพราะว่าทำงานเคยเจอกันมานานนะฮะพี่ป๊อปคำไหนคำนั้นจริงๆดีก็บอกว่าดีนะฮะไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปมากครับ
อย่างนี้นะ ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะ จ้า ค่ะขอบคุณพี่ป๊อปนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ป๊อปไฮโซคอสเมติกจำชื่อนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
เอาละ ใช่ ค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่นี่นะคะคลินิกชีวรักษ์นะคะเวลาเดิมค่ะเที่ยง 45 ถ้าพี่วามาก่อนเข้ารายการไปเลยนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ <laughs> เจอกันที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลินิกชีวรักษ์
H Plus Channel.
พระพุทธองค์จงทรงสรรเสริญ